บอยหน้าตาดีทั้งสามท่านนี้นะคะ อย่าลืมนะคะทุกท่านค่ะวันนี้สำหรับท่านไหนที่อยากได้โปรดีๆสอบถามได้ที่หนุ่มหล่อสามคนนี้เลยค่ะ ขอบคุณทีมงานจาก T.A.S ค่ะ เปแรงมากเปเยอะมาก โอ้โหตายแล้วนี่พูดมาทั้งวันเลยยังไม่ได้สึกปรบมือขนาดนี้เลยอ่ะพอโปรแรงปุ๊บปรบมือกันแบบสนั่นหวั่นไหวมากๆเลยนะคะโอ้โหขอบคุณค่ะ แค่แล้วพูดปุ๊บเสียงปรบมือก็มาปั๊บนะคะ มีเสียงแซวกันด้วยนะคะเอาละค่ะทราบถึงโปรโมชั่นดีๆแบบนี้กันไปแล้ว เหลือเวลาโค้งสุดท้ายสำหรับท่านไหนที่อยากจะได้รับโปรดีๆแบบนี้นะคะ ก็สามารถสอบถามจากเจ้าหน้าที่ได้ตลอดเวลาเลยค่ะ แต่ว่าในช่วงนี้นะคะ เรามีอีกหนึ่งบุคคลสำคัญค่ะ ที่จะมาตอกย้ำความมั่นใจกับผลิตภัณฑ์ทั้งหมดของ T.A.S นั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของนวัตกรรม TECO PU Foam นะคะ หรือว่าจะเป็นตัวเครื่อง Hercules นั่นเอง เพื่อให้ทุกท่านนะคะได้ตัดสินใจกันได้ง่ายมากยิ่งขึ้นในวันนี้ ในเรื่องของการรับโปรโมชั่นสุดพิเศษ เพราะฉะนั้นนะคะท่านนี้ค่ะเขาจะมาตอกย้ำในเรื่องของความมั่นใจทำให้คุณเนี่ยมั่นใจทั้งในเรื่องของมาตรฐานนะคะ แล้วก็มาบอกถึงการทดสอบต่างๆ ว่าเขาได้ผ่านการทดสอบอะไรมาแล้วบ้างค่ะ ในช่วงนี้นะคะดิฉันขอเรียนเชิญทุกท่านพบกับคุณประนาถชัยรัตน์ผู้จัดการทั่วไปบริษัท KPX Chemical ประเทศไทยจำกัดขอเสียงปรบมือต้อนรับค่ะ
ขอ test เสียงหน่อยนะครับ KPX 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 Very good, very good. Thank you very much. โอเค สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้ผมปนาถชัยรัตน์นะครับ เป็นกรรมการ เป็นผู้จัดการทั่วไปของบริษัท KPX นะครับ วันนี้จะขอเป็นตัวแทนของทีมงาน KPX นะครับที่ตะโกนเมื่อกี้เนี่ยฮะ เล่าเรื่องของ KPX ให้ฟังนะครับจริงคุณต้นเนี่ยมีพูดถึง KPX ไปละ2ครั้งหรือ3ครั้งแล้ว และแกก็พูดถึงตอนที่แกไปที่เกาหลี แกมีเรื่องประทับใจอยู่2เรื่องใช่ไหมครับ จริงๆแล้วมี3เรื่องนะคุณต้น โซจู โซจูเกาหลีนะครับ โอเค ก็แซวกันเล่นนิดนึงนะครับ โอเคครับ ก่อนอื่นที่ผมจะเข้าเรื่องของสไลด์ของ KPX เนี่ยขอใช้เวลานิดนึง แต่จะถามคำถามทุกท่านนิดนึงนะครับ ถ้าผมถามถึงบริษัทที่เป็น global international เนี่ยที่เป็นเกาหลีในโลกเนี่ย ในธุรกิจของมือถือท่านคิดถึงใครครับ ซัมซุงโหเก่งมากครับ ถ้าเครื่องใช้ไฟฟ้าล่ะครับ อะไรนะครับ LG นะครับ Life is good ใช่ไหมครับ โอเค แล้วถ้าเป็นรถยนต์ล่ะครับ ฮะ Honda ก็ฮุนไดโอเค เกียร์นะ Genesis ใช่ไหมฮะแบรนด์ที่ดังมากตอนนี้ ถ้าเป็นentertainment ล่ะครับ YG Entertainment Blackpink ใช่ไหมโอเค ใช่ครับ ถูกต้อง ถ้าคิดพูดถึง PU ครับ Polyurethane คิดถึงใครครับ โอ้ ขอบคุณมากครับ หน้าม้าผมตอบเรียบร้อยแล้ว โอเคครับ งั้นผมขอเข้าการ Presentation ของทางบริษัท KPX เลยนะครับ บริษัทเราเนี่ยไม่ใช่บริษัทใหม่ครับ อยู่มานานแล้วครับ ตั้งแต่ 1974 นะครับ ตอนนี้ก็ 50 ปีแล้ว เป็น 50 ปีที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาตลอด ถ้าทุกคนพอจะมีความรู้เนี่ยธุรกิจ PU เป็น chemistry ที่เกิดหลังสงครามโลก สงครามโลกเราเนี่ยเกิดประมาณปี 1940 50 ประมาณนะฮะ ตัว PU Polyurethane เนี่ยเกิดมาหลังปี 1960 1955 นะครับ บริษัทแรกที่พัฒนาหรือสร้างโรงงานขึ้นบนครั้งแรกของโลกเนี่ยคือบริษัท BASF นะครับ แต่คนคิดคือ Bayer นะครับ บริษัทที่ตามมาสร้างโรงงานออกมาหลังจาก ตัว Polyurethane เนี่ยคือบริษัท ICI นะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยคือ Huntsman จำได้คุณต้นพูดถึง Huntsman นะครับ เป็นบริษัทแรกๆที่พัฒนาตัว Polyurethane ขึ้นมานะครับ แต่คราวนี้เนี่ยพูดถึงบริษัท KPX เนี่ยครับเป็นบริษัทเกาหลีที่ถูก เข้าไปอยู่ในธุรกิจ Polyurethane เนี่ย เมื่อปี 1974 นะครับ ณ ปัจจุบัน KPX เราเป็นเบอร์หนึ่ง ในเกาหลีนะครับแล้วก็ มี manufacturing ในหลายที่แล้วมี plant อยู่ที่อูซาน ใครรู้จักอูซานไหมครับ หรือคุณต้นรู้จักแน่นอน อยู่ติดกับบูซาน ถ้าใครดูหนังเกาหลี K-drama นี่ต้องรู้จักบูซานแน่นอน อูซานเนี่ยอยู่ห่างจาก โซลเนี่ยประมาณ 400 กิโลเมตรนะครับ ขับรถไปก็ประมาณ 5 ชั่วโมง แล้วก็นั่งรถไฟประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ เป็นเมืองอุตสาหกรรม ถ้าเทียบกับบ้านเราเนี่ยก็เหมือนกับมาบตาพุดประมาณนะ แต่ว่าใหญ่กว่านะครับ เพราะเขาไม่ใช่มีแค่ petrochemical หรือโรงงาน upstream อย่างเดียวนะครับแต่ยังมีโรงงานอุตสาหกรรมรถยนต์ด้วย ทราบใช่ไหมครับว่าฮุนไดเนี่ย มีโรงงานที่ใหญ่สุดในโลกนะครับ แล้วก็อยู่ที่อูซานด้วยนะฮุนไดเป็นบริษัทที่มีโรงงานผลิตรถยนต์ที่ใหญ่สุดในโลกที่อูซาน มียอดการผลิตในรถยนต์เนี่ยประมาณ 1.46 ถึง 1.8 ล้านคันต่อปี ขายประเทศไทยทั้งประเทศเลยครับ โอเคครับ บริษัทเรานี่ก็เป็นบริษัทมหาชนนะครับ แล้วก็มี supply อยู่ทั่วโลก อันนี้ก็เป็นไทม์ไลน์สั้นๆนะครับ ที่ผ่านมาตั้งแต่เริ่มลงพัฒนาโรงงานมานะครับ เมื่อก่อนก็เป็นบริษัทเล็กๆนะฮะยอดขายไม่กี่ล้าน ปัจจุบันเนี่ยล่าสุด ปีปัจจุบันก็อยู่ 30,000 กว่าล้านนะครับ บาท 30,000 ใช่ก็ 30,000 ครับพันประมาณพัน billion US dollar นะครับ เมื่อกี้คุณต้นพูดถึง Huntsman ถ้าอาจจะได้ยินบริษัทอเมริกันใช่ไหมที่มาที่ไปเรามาถึงจุดนี้ได้ไงนะครับ บริษัท KPX เนี่ยเป็นบริษัท global ปัจจุบันนะครับเรามีอยู่ที่เกาหลี เรามี plant อยู่ที่จีน มีออฟฟิศที่อินเดียที่อเมริกา แล้วก็ในทางอาเซียนเนี่ยก็มีที่เวียดนาม แล้วเมื่อ 2 ปีที่แล้วเนี่ยเขาได้ทำการ ดีลกับทาง Huntsman ว่าเขาอยากจะขยายธุรกิจ เข้ามาในอาเซียนนะครับ จริง Huntsman กับ KPX เนี่ยเป็นพันธมิตรกันมานานแล้วครับสองบริษัท ถ้าพูดถึง Huntsman เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปตอนแรกๆเป็นบริษัท MDI นะ คนที่ทำธุรกิจโพลียูเทนรู้จักนะฮะเราโพลียูเทนเนี่ยประกอบด้วย MDI ครับกับ Polyol นะครับ Huntsman เนี่ยเป็นเบอร์ต้นๆของโลกเรื่องของ MDI KPX ก็เป็นเบอร์ต้นๆในด้านของ Polyol พอจับมาแต่งงานกันก็เหมือนกันนะครับ the best of both world ใน PU นะครับนี่บริษัททาง KPX เนี่ยเขาตัดสินใจมาขอซื้อ MIT นะครับเราเลยเรียกชื่อว่า MIT นะครับ KPX MIT M ย่อมาจากมาเลเซีย I อินโดนีเซีย แล้วก็ T คือ Thailand เรามีสาขาหลัก สามที่นี้เมื่อก่อนเนี่ยเป็นของ Huntsman ปัจจุบันเป็นของ KPX แล้วนะครับ แล้วก็ข้อพิเศษของจุดนี้คือว่าการทำงานของเราเนี่ยไม่ได้เป็นสไตล์เกาหลี ถึงแม้เราบริษัทเราจะเป็นเกาหลีนะครับ ทีมงานที่มาอยู่เนี่ยเป็นอาเซียนเหมือนกันครับ มีผมคนไทย แล้วมีทีมงานที่มาจากอินโดนีเซียนะครับ คุณแยบคุณเปโตรสมาจากมาเลเซียมาจากอินโดนีเซีย วันนี้ก็มาร่วมงานกับเราด้วยนะครับ เรามีออฟฟิศอยู่ที่มาเลเซียอินโดนีเซีย แล้วก็มีโรงงาน manufacturing อยู่ที่เมืองไทยนะครับ เป็นโรงงานหลักในการผลิต polyol ที่ supply กับประเทศไทย อันนี้ก็เป็นทีมงาน management เรานะครับในส่วนของ MIT KPX MIT ก็เรามีคุณมิสลีกับมิสคิมวันนี้ก็มาจอยงานเราด้วยนะครับ แล้วก็เห็นภาพสั้นๆกับคุณต้นที่ทรายกับเอกสารกันอยู่ที่เกาหลีก็คือ มิสหยางครับเป็น Technical Director ของเรานะครับ อยู่ในธุรกิจเรามา 30 กว่าปีแล้วนะครับ อันนี้ก็อยากชวนสั้นๆนิดนึงครับเป็น vision ของ KPX MIT นะครับ เป้าหมายของเราคือต้องการเป็น best polyurethane supplier ในอาเซียนนะครับขณะเดียวกันเนี่ยเราไม่ใช่เฉพาะโฟกัสเรื่องของการเป็น best polyurethane supplier อย่างเดียวเลยต้องการโฟกัสเรื่องของทำไงให้ชีวิตคนดีขึ้นนะฮะทำไงให้ planet เราดีขึ้นทำไงเราผลิตสินค้าให้มีคุณภาพ แล้วก็เดียวกันก็ตอบสนองความต้องการของโลกในอนาคตได้นะครับ ผมเชื่อว่าธุรกิจนี้ไม่มีใครสามารถประสบความสำเร็จได้โดยที่ไม่มี partner เพราะ mission หลักของเราคือการ co-creation เราจะทำงานกับลูกค้าเพื่อ co-create สินค้า ซึ่งเป็นนโยบายเดียวกับทาง T.A.S ตอนที่เรา T.A.S ไปคุยกับเราเมื่อหลายปีก่อนเนี่ยนะครับมันก็ทิศทางไปทางเดียวกันเลย ผมคิดว่าเราได้แต่งงานกับ T.A.S ได้นะครับ culture ของเราง่ายนิดเดียวครับ simple สองคำ trust and inspiration นะครับ ผมเชื่อว่าในทำธุรกิจเนี่ยถ้าเราไม่ trust ไม่มีความเชื่อถือซึ่งกันและกันแล้วเนี่ยการทำธุรกิจก็เดินหน้าไปไม่ได้ แต่ถ้าเรามี foundation ที่ดีเรื่องของความไว้วางใจ แล้วก็มีแรงสร้างบันดาลใจซึ่ง ต่อกันนะครับ ก็ธุรกิจเราน่าจะเดินไปได้ดี อ่ะอันนี้ผมว่าสไลด์หน้าทุกคนน่าจะสนใจว่าเอ้ KPX จะขายใครมั่งใครเป็นลูกค้าเรา supply ให้ใครเป็นใครมีแบรนด์ที่เรา work บ้าง ถ้าไล่ไปดูคร่าวๆทุกคนน่าจะรู้จักแบรนด์เหล่านี้เป็นส่วนใหญ่นะครับ ฝั่งทางซ้ายเนี่ยก็จะเป็นฝั่ง automotive KPX เราไม่ได้ supply เฉพาะconstruction เดียวนะครับ เรามีทั้ง automotive แล้วก็มี consumer ด้วยนะครับ ตรงกลางๆเนี่ยจะเคยเห็นแบรนด์บ้างแล้วนะครับ อย่าง PT Star ก็เป็น panel producer ที่ใหญ่ มากในอินโดนีเซียนะครับ Kingspan ทุกคนน่าจะรู้จัก Kingspan กันหมดใช่ไหมครับนี่เป็น global company เป็น top ของโลกเลยนะครับ มั่นคงก็อยู่ในประเทศไทยเป็น panel business นะครับ TS คนทุกคนก็น่าจะรู้จักแล้ววันนี้นะครับนะฮะ TS ย่อมาจากอะไรครับทราบไหมครับ คุณโต้อาจจะลืมบอกนะ Technology Advanced Sustainability ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับคุณโต้เดี๋ยวจ้างผมด้วยนะครับไปทำงาน โอเคฝั่งทางซ้ายก็จะมีธุรกิจอีกประเภทหนึ่งครับพวกflexible foam ในงานเฟอร์นิเจอร์นะอย่าง Econest เคยได้ยิน Tremco ทุกคนก็น่าจะรู้จักนะเป็น ธุรกิจ construction เรื่อง flooring นะครับเราก็ supply ให้กลุ่มพวกนี้ด้วยนะครับ โอเคณต่อมาที่ผมพูดไปแล้วเรามีกลุ่มธุรกิจอยู่3ด้านนะครับหลักๆ industry อยู่3อัน Automotive Construction แล้วก็ Consumer นะครับก็เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูสั้นๆแล้วว่าเรามีแอปพลิเคชันอะไรบ้างที่เราทำอยู่ในฝั่ง Automotive นะฮะ Seating นะครับเบาะนั่งรถยนต์นะครับSteering wheel Headliner แทบทุก part ที่เป็น PU เนี่ยเรา supply ได้หมดนะครับผมเชื่อว่า อย่างยกตัวอย่างแล้วกันรถในเมืองไทยโตโยต้าเนี่ยฮะเราก็ supply เบาะให้ผมเชื่อพวงมาลัยทั้งประเทศเนี่ยใช้ของ KPX หมดเลยแต่ทุกคนอาจจะไม่รู้นะครับ อันนี้เป็นส่วนที่เข้ามากับคนวันนี้แล้วเรามีไทยเทคโนโลยีทางด้าน panel roofing นะครับ sandwich panel แล้วก็ spray foam ทั้งหมดเนี่ยก็เป็นอะไรเป็นเรื่องของ construction นะ insulation ในการลดโลกร้อนนะครับ แล้วก็บางคนอาจจะไม่รู้ว่า PU นี่ก็ไปใช้ในงาน flexible packaging ด้วยครับของขบเคี้ยวที่เรากินอยู่นะฮะถุงพลาสติกที่ใช้ในการผลิตเนี่ยฮะตัวเคลือบระหว่างพลาสติกฟิล์มเนี่ยก็คือทำมาจาก PU นะครับ Icebox Appliance LG นะฮะทุกคนก็อาจจะ พอจะทราบอยู่แล้วเฟอร์นิเจอร์เบาะที่นั่งอยู่เนี่ยมันจะทำไป PU หมดนะครับโอเคอันนี้ผมเล่าสั้นๆนิดนึงนะครับprocess ในการทำงานของลูกค้าอันนี้เป็น process ที่เรา work กับทาง TS หลายปีที่ผ่านมานะครับว่ามันเริ่มต้นจากอะไรสิ่งแรกเริ่มจาก pain point ของลูกค้าก่อนตอนที่คุณต้นเข้ามาคุยกับเรื่องโปรเจกต์ตัวนี้เรื่อง vision ของแกว่าทำไงให้ทุกคนสามารถ access ตัว product ที่มีราคาที่สามารถซื้อเข้าถึงได้ ไปแก้ปัญหาของที่มีปัญหาอยู่ในตลาดได้นะครับแล้วก็เริ่มจาก process ข้างบนนะครับ นะ customer idea problem identification จากนั้นก็ไล่พัฒนากันมาเราใช้เวลาหลายปีพอสมควรเลยนะครับกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้นะใช้เวลาทุ่มเทกันมากทั้งทีมงานคุณต้นทั้งทีมงาน KPX เองนะครับ นี่ก็เป็นภาพที่ถ่ายที่ทางทีมงานของ TS ได้เดินทางไปที่เกาหลีนะครับ discuss กันนะครับ ผมไม่ลง detail แล้วกัน โอเค อ่ะ คราวนี้เป็นจุดแข็งของ KPX เรามีอะไรบ้างนะครับ ก็ การที่จะพัฒนาสินค้าสักตัวหนึ่งเนี่ย เราต้องมีเทคโนโลยีในการพัฒนา เครื่องมือในการพัฒนา เครื่องมือแลบเครื่องมือทดสอบนะครับเป็นสิ่งสำคัญ เพื่อเราจะตรวจสอบได้ว่า สินค้าเรามาทำได้มาตรฐานตามที่คาดการณ์ไหมนะครับ ผมก็มีโชว์ตัวอย่างเครื่องมือที่เป็น High Technology ที่เราใช้งานอยู่นะครับ เราเริ่มจาก Chemical Property นะเรามีเครื่องมือตรวจสอบหลายตัว อย่างเช่นตัวแรกเนี่ยนะครับ GPC นะครับ Gas Permeation Chromatography เครื่องมือนี้เป็นตัวการตรวจสอบโครงสร้างทางเคมีของ MDI หรือ Polyol ไปถึงระดับ molecular นะครับ เราสามารถเช็ค molecular weight ของมันได้ ใครเป็นนักเคมีพอจะทราบตัวนี้ดีนะครับ หรือพูดง่ายๆเช็คไปถึง DNA มันได้เลยว่าโครงสร้างนี้เป็นยังไงพิสูจน์ออกมาได้ ผมว่าตัวที่น่าสนใจผมตัวนี้ก็เหมือนกันครับ อันนี้ก็เป็น cell structure เมื่อเช้าเห็นคุณดูพูดถึงเซลล์โครงสร้าง water blown อะไรนะฮะ ก็เนี่ยฮะก็คือตัวอุปกรณ์ตรงนี้นะครับ ผมข้ามมาตัวนี้เป็น physical property นะ เรามีเครื่องมือตรวจสอบ tensile strength ของโฟมว่าแข็งแรงมากน้อยขนาดไหนนะการออกแบบโฟมหลังคาเนี่ยเราต้องทดสอบความแข็งแรงมาด้วยนะครับ เห็นว่าเมื่อกี้ที่มีหนุมานเอาโฟมเอาหลังคาไปเชี่ยวตีคนนะครับก็ถ้าหลังคาที่แข็งแรงเนี่ยก็ตีหัวแตกได้นะครับ คือนี้น่าสนใจครับ ตัวนี้ Thermal Conductivity Test เป็นตัววัดคุณ performance ของว่าหลังคาเรามีคุณภาพดีหรือเปล่านะครับ ถ้าตัวนี้เรา มีค่า K ที่ต่ำยิ่งต่ำยิ่งดีนะครับ ถ้าบริษัทไหนมาบอกเนี่ยโหค่า K ผมดีมากเลย 0.5 0.6 อันนี้แสดงว่าเป็นสินค้าที่ไม่ดีต้องต่ำกว่า 0.02 นะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นที่ถ้างานหลังคาที่ต้องการคุณภาพที่มี property สูงขึ้นนะครับ เช่นความสามารถในการทนไฟ ปัจจุบันนี้เรื่องความทนไฟก็มีความ เป็น มีเหตุเกิดอัคคีภัยบ่อยนะครับอนาคต standard ของหลังคาหรือผนังเนี่ยเรื่องของการทนไฟอาจจะต้องสูงขึ้นเรื่อยๆ เราก็มีเครื่องมือในการตรวจสอบ cone calorimeter นะครับ โอเคทางซ้ายมือนะครับ แล้วก็ขณะเดียวกันกรณีเกิดไฟไหม้แล้วเนี่ยหลังคาเนี่ยปล่อยสารพิษออกมากน้อยแค่ไหน แล้วก็มีเครื่องมือการตรวจสอบเรื่องแก๊สที่เป็นแก๊สอันตรายนะครับ อันนี้ผมไปเร็วแล้วกัน เรามีก่อนที่จะเอางานจากแลบลงไปที่ production ลูกค้าได้เนี่ย KPX เราก็มีอุปกรณ์ในการทดสอบหรือกับ pilot scale นะฮะ เรามีตัว Cloud Murphy Machine นะครับ ตัวข้างบนในการทดสอบในห้องแลบหรือว่า Machine Hall ของทาง KPX ก่อนที่จะไป launch ลูกค้าได้จริงจริงๆของจริงนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็น commitment ทางด้าน sustainability เมื่อเช้าเราคุยกันแล้วหลายเรื่องนะครับว่า footprint sustainability KPX เรามี policy อะไรไปทางทิศทางเดียวกับทาง T.A.S หรือทาง global UN หรือองค์กรต่างๆนะเรามีการทำงานร่วมกับทางEcoVadis ผมไม่ทราบทุกคนเคยได้ยินไหมครับ เป็นองค์กรในการประเมินเรื่องของ sustainability นะครับ นี่เป็นเรื่อง standard นะครับ ก็ผมมีไฮไลท์อยากจะโชว์อยู่ 2 อันเรื่องของ FM นะฮะเรามีสูตร formulation ที่สามารถตอบสนองกับ FM standard ซึ่งเป็น standard เรื่องของการอัคคีภัยที่สูงมากนะครับ แล้วก็ขณะเดียวกันเรามี work in process เรื่องของการ apply ตัว carbon footprint นะครับ อ่ะนี่ผมสุดท้ายใกล้จบแล้ว ผมให้ 5 เหตุผลว่า ทำไมผมเชื่อว่า KPX เนี่ยเป็น partner ที่ดีที่สุดในการทำงานร่วมกับทุกท่านที่นี่นะครับเราให้ 5 เหตุผล the partner of choice นะครับ ข้อที่ 1 ผมเชื่อว่า KPX กับ Huntsman เราอยู่มานานแล้ว MIT เรามี skill ทั้ง MDI แล้วก็ทั้ง Polyol เรามี expertise มีความชำนาญเรื่องการพัฒนาสินค้าให้กับลูกค้าของเรานะครับ เรามีความเชี่ยวชาญทางด้าน MDI แล้วสามารถเข้าใจความต้องการลูกค้าได้นะครับ ข้อ 2 นะครับ เราเอาลูกค้าเอา pain point ลูกค้าเป็นตัวตั้งในการพัฒนาสินค้าเรา ข้อ 3 เรามี commitment ในเรื่อง sustainability นะครับ เรื่องเราอะไรกับ โครงการเราไปกับ EcoVadis ข้อที่ 4 นะครับเราก็ เรามี supply chain กับ อันนี้เรื่องสำคัญนะที่ผ่านมา 2-3 ปี ถ้าใครอยู่ในวงการ PU เนี่ยจะรู้ว่ามีปัญหาเรื่อง supply chain มาตลอด คุณต้นรู้ฮะ supply demand บางทีของ short นะฮะใครที่อยู่ใน PU มานาน MDI ของไม่พอ Polyol ของไม่พอ ราคาขึ้นลงตามตลาด อันนี้จุดแข็งของเราเราอยู่ธุรกิจมานานเราสามารถ secure supply พวกนี้ได้ต่อเนื่อง ถ้าวันนี้ใครสั่งของปุ๊บพรุ่งนี้เราส่งของเลยนะครับ track record สุดท้ายเราอยู่ในธุรกิจมานานมากนะครับ ก็ 50 ปีเราไม่ใช่มือใหม่นะครับไม่ใช่เพิ่งอยู่ในธุรกิจมา 2-3 ปีที่แล้ว แล้วเรามีความเชี่ยวชาญธุรกิจเรา แล้วก็ถ้ามีปัญหาเนี่ยเราไม่ไปไหนครับ ทุกคนอยู่ที่นี่สามารถอยู่ลูกค้าช่วยแก้ปัญหา แล้วก็ ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับลูกค้าได้ทุกท่านครับ นี่ก็เป็นภาพสั้นๆที่โชว์ให้ดูตอนที่ทาง TS ไป visit ที่เกาหลี เพื่อสร้างความมั่นใจนะคุณต้นตอนที่เราเปลี่ยนบริษัทจาก Huntsman มาเป็นทาง KPS อาจจะมีความข้อสงสัยเอ๊ะบริษัทเกาหลีนี่มันเชื่อถือได้หรือเปล่าเนอะใช่ไหมฮะก็เราก็พาไปดูโรงงาน ก็เป็นโรงงานที่ก็ค่อนข้างจะใหญ่นะครับ ขอบคุณมากครับทุกท่าน ถึงจบการ present นี้แล้วครับ ก็บอกว่าคุณอาจจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมจากบริษัทเราบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะขอขอบคุณคุณประนาถเป็นอย่างสูงค่ะอย่าเพิ่งไปไหนนะคะ เรามีของที่ระลึกจะมอบให้ค่ะ ขอเรียนเชิญคุณธนากรศิริวัฒนาเลิศประธานกรรมการผู้จัดการบริษัท T.A.S Corporation จำกัดให้เกียรติขึ้นมอบของที่ระลึกให้แก่คุณประนาถค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะว่าวันนี้นะคะสำหรับท่านไหนที่ได้ของที่ระลึกไปแล้วนะคะของที่ระลึกเนี่ย จะเป็นการกดโอโซนด้านในจะช่วยเสมือนโลกของเราที่คุณจะได้รับอากาศที่บริสุทธิ์นั่นเองหากว่าวันไหนที่คุณเปิดฝาออกมาเท่ากับว่าคุณจะทำลายโอโซนหรือว่าอากาศที่ดีไปเลยนะคะ ซึ่งเป็นของที่มีความหมายมากๆนะคะที่ทาง T.A.S อยากจะมอบให้นั่นเองค่ะ ครบไหมคะ ขอขอบคุณทั้งสองท่านเป็นอย่างสูงค่ะ คุณต้นอยู่ด้านบนเวทีได้เลยนะคะ เพราะว่าอีกสักครู่หนึ่งเราจะเข้าสู่การเสวนาในวันนี้ อีกหนึ่งหัวข้อในวันนี้ค่ะ เรายังมี